ถมที่อีกค่ะ ถมตรงบริเวณนี้ที่มันเป็นแอ่งนะคะ ตอนแรกจะคิดว่าจะเอาไว้เลี้ยงปลา แต่ทีนี้ว่ามันก็ยังมีอีกข้างหนึ่งก็เลย จะเอาแค่ตรงนั้นเอาไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะถมหมดเลย คุณลุงเขาบอกว่าพื้นที่สร้างบ้านตรงนี้เนี่ยทำไมมันน้อยจัง เขาบอกอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะถมให้มันเต็มพื้นที่เลย จะได้ รู้ว่ามันไม่น้อย จริงๆอ่ะบริเวณตรงนี้ที่จะสร้างบ้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ มันก็ผืนใหญ่อยู่นะ แต่คุณลุงก็บอกว่าเฮ้ยทำไมบริเวณมันน้อยจัง ก็เลยจะถมเข้าไปอีกให้มันเต็มเลย นี่คือกองเศษหินเศษทรายเศษ ท่อเก่าท่อแตกนะคะ ของทางเทศบาลที่พวกคุณพากันทำนะคะ พวกคุณพากันทำท่อระบายน้ำตรงจุดนี้นะคะ แล้วพวกคุณไม่พากันขนไป แล้วก็กองทิ้งไว้ในพื้นที่ของฉันนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล และต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขนย้ายออกนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ ก็อยากจะให้พวกคุณรับผิดชอบนะคะ รับผิดชอบกันหน่อย เวลาทำอะไรก็ให้มีความรับผิดชอบนะคะ อย่าทำอะไรที่ทิ้งไว้ ดูนะคะ ว่าเศษหินเศษปูนเศษขยะที่พวกคุณทิ้งไว้นะคะ ดูว่า มันต้องมีค่าใช้จ่ายในการขนออกนะคะ อยากจะให้ดูค่ะว่าสิ่งที่พวกคุณทำไว้ นะ มีแต่เศษหินเศษปูนทั้งนั้นล้วนๆเลยค่ะ กองเบ้อเลย เอาราก ไอเนี้ยออกหมดเลยค่ะ ตัวรากยูคาลิปตัสอ่ะ ให้เขาเอาออกให้จะได้ง่ายๆ ไม่เกิดประโยชน์อะไรที่มันจะอยู่ตรงนั้นนะ พอถึงเวลาเราทำรั้วมันก็จะได้ง่าย นะดีเลยดีเลย ออกให้ เขากำลังตักเอากองหินกองดินตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาลงไปถมในสระ ก็ทำงานดีอยู่นะ ตอนแรกว่าจะมาทำตอนช่วงบ่าย แต่ทีนี้ว่าเขา ว่างในช่วงเช้าเขาก็เลยมาทำให้เลยค่ะ ก็ดีอยู่ ส่วนอันนี้ก็คือให้น้าชายช่วยตัดต้นไม้นะคะ ต้นนี้คือต้นแกค่ะ ให้แกตัดลง เพราะว่าในบริเวณนั้นน่ะจะเป็นบริเวณที่เอาไว้ใช้ทำรั้วนะคะ ทำรั้วขึ้นมา เพราะว่ามันอยู่ตรงบริเวณขอบพอดีเลยนะคะ ก็เลยให้น้าช่วยตัดลง ต้นแกมันใหญ่มากๆนะคะ พื้นที่ตรงบริเวณนี้มันเป็นพื้นที่นานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะลึกมาก ก็เกดก็ถมไปหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่พอค่ะ ส่วนตรงบริเวณนี้ที่กำลังถมอยู่นี่ก็คือมันเป็นคลองที่พวกเทศบาลนะคะเขามาขุดลอกนะคะ ใช้รถแบ็คโฮเนี่ยแหละค่ะมาขุดลอกในพื้นที่ส่วนตัวของเกดนะคะ โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตจากเกดเพราะว่าเกดเป็นเจ้าของพื้นที่นะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่นะเขาอยู่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ เกดไม่รู้ว่าเขาคุยกับพ่อกับแม่หรือยังไงก็พ่อแม่อนุญาตให้เขามาขุดลอก คลองนะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำเน่าน้ำเสียเนี่ยไหลมาผ่าน ในพื้นที่ของเกดเพื่อที่จะไปลงอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ พื้นที่ตรงนี้คือรับน้ำเน่าเสียนะคะ เกดก็เลยถมเมื่อก่อนเนี่ยคือเขาลอกขึ้นมาแล้วมันกว้างกว่านี้นะคะ เกดก็เลยถมเข้าไปอีกให้มัน เหลือแค่แคบๆ โอ้ยมะขามร่วงค่ะ
แล้วขอนไม้ให้ลูกน้องไป
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
หนาว
อือฮึ